สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาเปลี่ยนแบตตัว ASUS Max Pro M1 นะครับผม จะเป็นแบตตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าแบตตัวนี้บวมมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยต้องรีบพอเครื่องมาปุ๊บผมก็เลยต้องทำการรีบแกะฝาหลังออกนะครับผมเพราะว่ามันดันฝาหลังจนแตกในลักษณะนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดกาวกลับไปให้ลูกค้าก็ได้นะครับ แบตมันดันจนฝาหลังเสียรูปเลยนะครับผมตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นพวก iPhone หรือว่า มือถือที่ต้องแกะจอหน้าครับ มันจะดันจอเราจนแตกได้เลยนะครับ ถ้ามันบวมถึงขนาดนี้นะครับเห็นไหมครับ มันบวมมากนะครับตัวนี้ ถ้าบวมถ้าปล่อยให้มันหนักกว่านี้คือ มันน่าจะระเบิดนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวก่อนไปดูแบตผมจะให้แนวทางการแกะก่อนนะครับ จริงๆ แนวทางการแกะมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ รุ่นนี้มันก็มีเพจฝาครอบตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวก่อนมีเพจมันก็จะมีแพรสแกนนิ้วอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวหนึ่งเดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนนะครับ สแกนนิ้ว ตอนแกะผมเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าเครื่องมาปุ๊บผมก็ต้องรีบ เช็คโมเดลแบตเลยนะครับ มันจะมีอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมจะประกบให้ดูแนวทางการแกะเฉยๆนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แกะรุ่นนี้ แล้วมันจะมีตัวฝาหลังครอบอย่างนี้นะครับ ตอนมาก็เป็นสไตล์นี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะแกะเหมือนกับพวกตระกูล vivo เลยนะครับ พวก Y11 Y12 จะแกะเหมือนกัน แกะแบบนั้นเลยนะครับ สามารถดูคลิปแนวทาง Y11 มาแกะรุ่นนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะแกะตรงนี้ มันจะแกะทั้ง body กลางออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ พอเราแกะออกมาแล้วนะครับก็แกะออกมามันจะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ไขน็อต ตัวครอบบอร์ดออกให้หมดนะครับผม ออกให้ทุกจุดประมาณน็อตประมาณ 7-8 ตัวนะครับ แล้วก็ไขออกแล้วเราก็เอาตัวนี้ออกมา พอเราตัวนี้ออกมานะครับปลดแพรสแกนนิ้วก่อนเลยนะครับ แล้วรีบปลดแพรแบตเลยนะครับ เพราะว่าตัดไม่ให้มันมีวงจรไฟในบอร์ดเลยนะครับ ทีนี้นะครับจุดนี้มันจะยากหน่อยนะครับ ก็คือการเอาแบตออกนะครับ ถ้าแบตอย่างนี้นะครับ ห้ามเอาเหล็กหรือไม้จิ้มฟันหรืออะไรที่เป็น ที่ต่อที่เร็วต่อไฟนะครับ อย่าเอามานะครับ ผม อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไขควงไม่ได้นะครับ ไขควงแบนๆนี่ก็ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ผม อันนี้มันอันตรายนะครับ ถ้าเราเอาอย่างนี้มางัด นะครับ ผม อย่าใช้เหล็กนะครับ ตัวนี้ ในกรณีที่แบตบวมอย่าใช้เหล็ก เต็มที่ใช้พลาสติกนะครับ ผมลบคมมันหน่อยก็ดีนะครับ มันจะเอาออกยากหน่อยนะ เราก็เริ่มจากช่องที่มันมีให้เราจิ้มนะครับ บางเครื่องอาจจะอยู่จิ้มช่องนี้ช่องนี้ แต่เครื่องนี้มันจะจิ้มได้ข้างล่างเราก็ค่อยๆงัดขึ้นมานะครับงัดอย่างนี้นะครับ ตอนงัดใหม่ๆมันจะมีกาวเหนียวๆนะมันจะไม่ขึ้นง่ายอย่างนี้เราก็ค่อยๆงัดขึ้นไปนะครับผม ถ้ามันฝืดหน่อยก็ใช้ลอนสันเลี้ยงน้ำครับน้ำยาเลี้ยงนะครับน้ำยาละลายกาวตัวนี้เลี้ยงเข้าไปนะครับผมมันก็จะออกง่ายนะครับ พอเราเอาแบตออกแล้วนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้ก็เอาแบตไปซื้อไปเทียบนะครับหรือไปร้านเลยนะครับแบตลูกใหม่มานะครับอันนี้ได้มาเป็นแบตเทียบนะเป็นงาน จีนนะครับผมเพราะว่ามันหาแบตแท้ไม่ได้นะครับและอีกอย่าง จริงๆมันไม่เชิงว่าหาไม่ได้เลยนะแต่การที่เราหาแบตแท้มันต้องใช้เวลาในการสั่งนะครับทีนี้เจ้าของเครื่องเขารีบใช้นะครับผม รีบใช้ก็เลยต้องเอามีอะไรก็ต้องเอามาก่อนนะครับตัวนี้ ใส่เข้าไปให้เขาก่อนนะครับ พยายามวางให้ตรงๆหน่อยนะครับผม แต่แบตงานเทียบขั้วมันจะ หลวมๆหน่อยนะครับเราก็ ขั้วตัวนี้มันจะหลวมๆแล้วก็ พอใส่ตัว backplate ครอบตัวนี้เข้าไปมันก็แน่นแล้วครับผม นี่ผมก็จะประกอบเลยนะครับ แบตก็มันแล้วแต่เกรดนะครับผมมันจะเริ่มต้นที่250 บาทขึ้นไปนะครับ แต่เกรดที่ผมใช้ก้อนนี้นะครับไปซื้อกับหน้าร้านเขาเลยนะอันนี้ราคาออนไลน์ผมก็ยังไม่ได้เช็คมา ผมซื้อมาก้อนนี้นะครับ280 บาทนะครับผม โอเคครับ มันต้องใส่แผ่นสแกนนิ้วก่อนนะรุ่นนี้ ถ้าท่านผู้ชมมีญาติหรือว่าอะไรที่เครื่องแบตบวมอย่างนี้ก็แนะนำว่า อย่าปล่อยให้มันบวมถึงขั้นนี้นะครับมันอันตรายนะ ถ้าให้ เด็กเด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่าลูกหลานเราเล่นด้วยยิ่งอันตรายนะครับ ถ้ามันไประเบิดในมือเด็กนี่มันโคตรอันตรายเลยนะแบตพวกนี้ แบตมันเสื่อมตามอายุการใช้งานมันนะครับผม ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่แบตมันจะระเบิดมันเป็นไปได้มากๆเลยนะครับเพราะว่า คือมันก็จะบวมขึ้นบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับจนมันระเบิดไปเองครับเพราะว่ามันไม่มีที่ออกนะครับผม มันก็จะหารูออกรูระเบิดนะครับ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะรีบประกอบให้เขาก่อน เพื่อเขามาเอานะครับ อันนี้ตอนเราใส่แบตใหม่เข้าไปก็ test ชาร์จแบตดูก่อนนะครับอันนี้ผม test มาแล้ว ครับ ไขน็อตเข้าไปนะครับ ส่วนแบตเก่าก็เอาไปทิ้งขยะที่เป็น ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ไขเข้าไปนะครับ เราก็ ประกบฝาหลังเข้าไปนะครับ หลังจากไขน็อตทุกจุด ก็เช็คความเรียบร้อยดีนะครับ ว่ามันเรียบร้อยดีไหม ประกบเข้าไปนะครับ ฝาหลังมันค่อนข้างจะเสียรูปแล้วนะครับถ้ามันดันแบบนี้ ดีที่มันเป็นรุ่นที่มันแกะฝาหลังได้อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น iPhone หรือว่า Samsung ตัวที่แกะหน้านี่มันจะดันจอแตกเลยนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม สแกนนิ้วเขาน่าจะล่องประมาณนี้แหละเราก็ลองเทสเปิดเครื่องดูนะครับ Power by Android นะครับผม โอเคครับสำหรับแนวทางการเปลี่ยนแบตก็เป็นประมาณนี้ครับ จริงๆท่านผู้ชมมี ไขควงตัวเดียวกับพลาสติกก็สามารถทำได้นะครับ ในลักษณะนี้ เราก็ไปซื้อแบตสั่งแบตจากในเน็ตมาก็ได้นะครับ แต่เราต้องรู้รุ่นก่อนนะครับ ASUS มันจะเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับ โอ้ยเห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็ดันจอแล้วนะครับ เห็นมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันดันจอขึ้นมาแล้วตัวนี้ สังเกตดูนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ เครื่องอาจจะเสียได้เลยนะครับผม อันนี้จอมันมืดนะจริงๆมันขึ้นแล้วเดี๋ยวเอาแสงจอขึ้นให้ดู นะครับ มันเริ่มดันขอบจอขึ้นแล้ว โอเคครับก็ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอจบไปเป็นแค่นี้นะครับจริงๆท่านผู้ชมมีไขควงเล็กๆอย่างนี้ก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะ เราก็แกะแบตออกมาเทียบโมเดลแบตก่อนแล้วก็ไปสั่งแบตในออนไลน์มานะครับผม Shopee Lazada หรือว่าร้านอะไรก็ได้นะครับ ร้านค้าร้านขายมือถือ ที่เขามีแบตตรงรุ่นที่เราต้องการนะครับ ก็ซื้อมาแล้วครับแล้วก็แกะฝาหลังแล้วก็ไขน็อตนะครับผมเวลาเราซื้อแบตนะครับส่วนมากเขาจะแถมตัวนี้มาอันนี้ผมได้จากแถมจากแบต iPhone มานะ แต่แบตแอปนะครับผม โอเคลองดูไม่มีอันนี้ก็ใช้ไม้ไอติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม เจอกันใหม่นะครับผม ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ